ก็สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมา แนะนำนะครับเว็บนะครับที่สายฟรีถอนได้นะครับ ถอนได้เลยนะครับ แล้วลุ้นรับรางวัลได้ด้วยนะ เดี๋ยวเรากดลิงก์ด้านล่างนี้เลย จะเป็นหน้านี้นะครับเมื่อกดเข้ามาแล้ว ส่วนขั้นตอนการสมัครเดี๋ยวผมจะให้ดูถัดไปนะครับ แต่ตอนนี้นะครับ ผมจะพามาดูคร่าวๆก่อนนะครับ แล้วก็รายละเอียดการนะครับ ที่ผมถอนมานะ ที่ผมได้ทำการถอนนะครับ จากสายฟรีนะครับ ที่ถอนเว็บนี้นะ ซึ่งผมถอนมาหมดเลยนะครับ นะครับ โอเค มาดูประวัติการถอนกันนะ บันทึกการถอนนะครับ ซึ่งผมถอนมาแล้วนะครับ3ยอดด้วยกันนะ ซึ่งสถานะผ่านครับแล้วนะครับ เพิ่งทำการถอนเมื่อวานนี้นะครับ ผมถอนเมื่อวานนี้ทั้ง3ยอดเลยนะ นี่นะครับ เรามาดูรายละเอียดการถอนทั้ง3ยอดได้นะครับ ว่าผมถอนตอนไหนนะครับ แล้วก็ยอดเท่าไหร่ นี่ก็เข้าแล้วนะครับ ผมถอนเมื่อวานนะครับ วันที่12นะครับ วันนี้วันที่13นะครับ เข้าแล้วนะครับ ถอนเมื่อวานตอนเย็นวันที่12นะครับ ตอนนี้ตอนเที่ยงนะครับ วันที่13พฤศจิกายนนะครับ เข้าแล้วนะครับ ทั้ง3ยอดเลยนะครับ น่าจะหัก 3% นะครับ หัก ก่อนโอนนะครับ หักมาให้เรานะครับ 3% ที่เราทำการถอนไว้นะครับ ผมมาถึงขั้นตอนการสมัครแล้วนะครับ โอเคนะครับ ให้เรากรอกเบอร์นะครับ ไม่จำเป็นจะต้องใส่เลข0นะครับ ไม่ใส่เลข0นะครับ ใส่เบอร์ลงไปเลยนะครับ ไม่ใส่เลข0นะครับ ใส่เบอร์ลงไปนะครับ แล้วก็กดส่ง OTP นะครับ เหมือนโทษนะครับ เหมือนเบอร์ผมจะผิดนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ กรอกใหม่สักครู่นะครับ แล้วก็ส่งไปอีกรอบหนึ่ง คราวนี้น่าจะมาละ โอเคมาแล้วนะครับแล้วก็ใส่ OTP ไปนะครับ ทีนี้ รหัสเชิญนะครับใส่ตามนี้นะครับถ้าไม่ใส่นะครับจะไม่ได้ เครดิตไว้เล่นนะครับจะไม่ได้แต้ม เงินนะครับ10 บาทเลยนะครับเดี๋ยวจะไม่ได้ไว้ ลุ้นรับของรางวัลนะครับ ใส่ไปนะครับใส่ รหัสเชิญตามนี้นะครับ ส่วนรหัสนะครับ เราก็ตั้งขึ้นมาเลยครับ เดี๋ยวผมเอาง่ายๆแล้วกัน โอเคนะครับ ทีนี้เราก็มาล็อกอินนะครับเข้านะครับผมเราก็ใส่เบอร์นะครับที่เรา ได้ทำการสมัครไว้นะครับเมื่อกี้ ในส่วนของรหัสก็ เรียบร้อยนะครับ โอเคเราก็จะได้10 บาทนะครับมาแล้วนะครับแค่สมัครง่ายๆแค่นี้ได้เลยนะครับแล้วเราก็เอามา ลุ้นนะครับของรางวัลนะครับ มันจะมีบอกอยู่นะครับผม การเล่นง่ายมากครับเพียงแค่ท่านสมัครแล้วก็ นำนะครับ เครดิตตรงนั้นนะครับ มาเล่นนะครับมาลุ้นรับของรางวัลนะครับ นี้ผมก็ลงไปเลย ถ้าผมเป็นผู้ชนะนะครับผมก็จะได้นะครับ โทรศัพท์มือถือเครื่องนั้นทันทีนะครับ เขาก็จะ ให้เราแจ้งที่อยู่จัดส่งนะครับ เป็นการลุ้นรับนะครับ มันก็จะหักไปแล้วนะครับ หักคือหักไปเลยนะครับได้ไม่ได้คือหักไปเลยนะครับ ก็จะมีมือถือนะครับสร้อยทองนะครับแล้วก็ MacBook นะครับแล้วก็มี iPad ด้วยมั้งครับถ้าผมจำไม่ผิดนะ ของรางวัลจะเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะครับ มีกระเป๋าด้วยนะครับ อันนี้เป็นการโชว์นะครับของคนที่ได้รับรางวัลนะครับ ส่วนหน้าการถอนนะครับถ้าสมมุติว่าเพื่อนนะครับถอนขั้นต่ำ100 บาทนะครับ ถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆนะครับ มีครบแล้วก็มาทำการถอนได้นะครับ อ๋อผมลืมแจ้งนะครับ การถอนนะครับใส่ยอดนะครับขั้นต่ำ100แล้วก็ ชื่อนะครับก็คือชื่อจริงเรานะครับแต่ว่าผมใส่นามสกุลไม่ได้นะครับตอนนั้นก็เลยใส่แค่ชื่อจริงก็ได้นะครับแล้วก็เลขบัญชีนะครับธนาคารแล้วก็สาขานี่คือขอเป็นสาขาที่เป็นจังหวัดเรานะครับ ผมใส่ประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ฝากให้เพื่อนๆนะครับ กดไลค์นะครับ กดติดตามกันด้วยนะครับ เพื่อรับข่าวสารนะครับ ไปแล้วครับ